ดร.วิษณุเครืองามนะครับรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายเมื่อวานนี้ปฏิเสธข่าวกระแสข่าวเรื่องอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์ ข่าวระบุว่ามีการเสนอชื่ออาจารย์มีชัยให้นายกพิจารณาเป็นประธานยกร่างรัฐธรรมนูญว่าไม่เคยเสนอและไม่เคยอยู่ในความคิด และไม่คิดด้วยว่าอาจารย์มีชัยจะเป็นเพราะเคยพูดไว้แล้วว่าไม่เอา เช่นเดียวกันนะครับไม่มีการพูดถึงชื่อของอาจารย์จรูญอินทจารอดีตประธานศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้อยู่ในความคิด ขณะที่ก็ชี้แจงนะครับว่าประเด็นที่พูดถึงเรื่องระยะเวลา 6 4 6 4 ความจริงเนี่ยที่เปลี่ยนแปลง ก็คือ 6 แรกเท่านั้นเอง
ใช่
เพราะ สมมติรัฐธรรมนูญฉบับที่อาจารย์บวรศักดิ์กับคณะยกร่างมาผ่านสปช.มันก็จะต้องไป 4 6 แล้วก็ 4 เพราะฉะนั้นเมื่อไม่ผ่านมายกร่างใหม่มันก็เพิ่มเข้ามาเฉพาะ
อยู่ดี
6 เดือนแรก
ค่ะ
แต่ 4 6 4 อันนี้เนี่ยเหมือนเดิมอยู่แล้ว จึงไม่ได้แปลว่าขยายเวลา 20 เดือน
ค่ะ
จริงๆคือขยายเวลา 6 เดือน
6 เดือน
8:43 น.เดี๋ยวกลับมาไปดู Share of the Day รวมถึงประเด็นสังคมอื่นครู่เดียวครับ